ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ข้าวมันไก่เรา น้ำซุปเขามีคนบริการเนาะ อ๋อเดี๋ยวเราเรียกว่าอะไรนะ ผักชีโรยหน้าใช่ไหม ถนัดอยู่แล้วนะคะเอาไปเลย เพิ่มสีสันนิดนึง ผักชีจะปิวไหม อย่าเพิ่งปิวนะ กระเทียม นิดนึงนะคะ ชอบไหม สำหรับคนชอบเนาะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ เขา ให้ตักไม่อั้น ตักตามแต่อยากตักเลย แล้วก็น้ำจิ้ม นี่คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่